ทุกคนมารวมกัน มาสร้างสิ่งดี เรามีความรักที่แสนอบอุ่นใจ ช่วยกันทำงาน ช่วยกันดูแล โลกนี้จะสดใส เมื่อเรามีกัน อิ่มอกอิ่มใจ มาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจ มาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสว ปลุกพลังในใจให้แข็งแกร่ง สร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักกันและกัน ตลอดไป อิ่มอกอิ่มใจ มาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจ มาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสว ปลุกพลังในใจให้แข็งแกร่ง
เขาใหญ่ทั้งนั้นนะลูก ไม่ใช่แมวดาวเสือลายเมฆ
ให้กับโลก
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนกเงือก
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักกันและกัน ตลอดไป อิ่มอกอิ่มใจ มาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจ มาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสว อิ่มอกอิ่มใจ มาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจ มาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสว เด็กทุกคนมาสร้างฝันใหม่ ด้วยความรักรวมกันจะไม่มีวันหาย
เออ หนูเป็นคนชอบสีสัน
ร่วมกันสู้ไป
ทำไมถึงว่าตัวเดียว
ที่จะสร้างโลกใหม่
แค่หัวส่วนตัวจมอยู่ในน้ำ
พลังในใจให้แข็งแกร่ง สร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้
เอง อะไรเก้งหรือเปล่า
อยู่ร่วมกันยังมีความสุข รักกันและกัน ตลอดไป อิ่มอกอิ่มใจมาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจมาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสวัย อิ่มอกอิ่มใจมาร่วมมือกัน สร้างโลกสดใส ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจมาเฮฮากัน ทุกคนคือพลัง ให้ฝันเราสว่างไสวัย เด็กทุกคนมาสร้างฝันใหม่ ด้วยความรักรวมกันจะไม่มีวันหาย อิ่มอกอิ่มใจ ร่วมกันสู้ไป
ไปกองแก้วได้ไหมมันเหนื่อยแล้ว
เพราะเราคือพลัง ที่จะสร้างโลกใหม่ เด็กๆทุกคน มาสร้างฝันใหม่ ด้วยความรักร่วมกันจะไม่มีวันหาย อิ่มอกอิ่มใจ ร่วมกันสู้ไป เพราะเราคือพลัง
หนูชอบช้างค่ะ เพราะว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานหนูไปส่องสัตว์ไม่เจอช้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้ค่ะ
ชื่อภาพว่าธรรมชาติและต้นไม้ที่ดี หนูอยากตั้งชื่อนี้เพราะว่าป่ามันดีและหนูก็ชอบป่าด้วย หนูเป็นคนอยู่บนเขาหนูก็ชอบธรรมชาติค่ะ หนูชอบมากๆเลยค่ะจนหนูได้วาดรูปนี้ออกมาค่ะ
ชื่อเรื่องของหนูก็จะชื่อว่าสะพานธรรมชาติแห่งความสวยงามค่ะ หนูรู้สึกว่าตอนที่เราซื้อจับมือเด็กๆข้ามสะพานค่ะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติในเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
ที่หนูตั้งชื่อ ภาพนี้ว่าโลกอันแสนสวยเพราะว่า พี่ๆเขาน่ารักดีค่ะ มี พี่หนิงแล้วก็เหล่าซือฟางค่ะ แล้วก็พี่ปุ๋ยแล้วก็พี่เหมียวค่ะ
ผมตั้งชื่อเขาใหญ่แสนสนุกเพราะว่ามีที่เที่ยวมากมายครับ มีลานกางเต็นท์ มีสะพาน มีการเดินป่า
สะพานแห่งความรักค่ะ หนูชอบสะพานนี้เพราะว่ามันดูสดใสและสวยค่ะ ตอนเราไปเดินป่าเลยหนูว่ามันสวยมากเลยค่ะ
ครับวันนี้เป็นรูปภาพผมตั้งชื่อว่าธรรมชาติของเขาใหญ่ครับ เพราะว่าที่นู่นบรรยากาศดีครับ ก็เลยวาดมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็สัตว์ที่ผมวาดก็จะเป็นสัตว์ที่ผมชอบครับ มีเป็นนากปลา กวางแล้วก็งูครับ
ที่หนูตั้งชื่อภาพวาดนี้ว่าบ่อน้ำแห่งชีวิต เพราะว่าหนูจะได้ให้นากมาเล่นน้ำด้วย แล้วก็มีปลามาว่ายน้ำด้วยค่ะ แล้วก็มีช้างมากินน้ำด้วยค่ะ
หนูว่าช้างกำลังเล่นฟองสบู่ค่ะ เพราะว่าก่อนไปเดินป่าหนูซื้อพัดลมค่ะ แล้วมันก็มีฟองสบู่ค่ะ แล้วมันก็สนุก แล้วช้างก็เป็นสัตว์ประจำของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าฟองสบู่แสนสุขค่ะ